นี่คือไข่ของเรานะคะ จากที่ว่าวันนี้แม่จะปิ้งไข่ ใส่พริกไทยใส่หอมแล้วก็ใส่ซอสให้เด็กๆได้ลองชิมดูเป็นครั้งแรกนะคะ
ใส่ซอสก่อน
อ่าพี่ฟองกำลังกิน อองลีตักดีๆหลุดเดี๋ยวร่วง
อุ้ย
อองลีกินข้าวกับอะไรครับ ไข่พะโล้
Hello. Come on.
น้องลีไปล้างมือหน่อยไปลูกไป
นี่มันจะร่วง
หมุนสิลูก
เปลี่ยนแล้วก็หมุนได้ไหม
อ่าตอนนี้พี่อองฟองกำลังคั้นน้ำส้มไว้กินนะคะแช่ตู้เย็นเอาไว้กิน แต่จริงๆวันหนึ่งคั้นก็ต้อง กินให้หมดในวันหนึ่งนะคะเพราะว่ามันจะไม่ได้วิตามินซี น้ำส้มคั้นสดแบบนี้มีประโยชน์มากๆเลยนะคะน้องๆ
เอ็ดมันก็มีประโยชน์
ใช่แอปเปิลก็มีประโยชน์ลูก ไหนแอปเปิลไหนลูกแอปเปิลขอดูหน่อย แอปเปิล
แอปเปิล
อ้าวกินไปครึ่งนึงแล้วแอปเปิล
แอปเปิล
อ่า
ทะเลน้ำจะใส
ใช่ลูก น้ำกำลังจะขึ้นครับ มีคนไปหาปลาด้วย
ไอ้ตรงปุ่มปุ่มนั่นคือปลาค่ะ
อ่าวันนี้ จริงเหรอ
หน้าปลาเต็มเลย นี่คนไปหา
ใช่ก็ไปหาปลาลูก
อู้สดใหม่มาก
ส้ม น้ำส้มมีประโยชน์ไหมพี่องฟอง
มีค่ะ
มีประโยชน์ยังไงลูก ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันทำให้เราไม่เป็นอะไรคะ
เป็นไข้
ไม่เป็นไข้เป็นหวัด
ช่วยเราขี้สบายตูดด้วยนะคะ
<laughs> ช่วยให้เราขับถ่าย
แล้ว หยุดขี้แตกได้เร็วมากค่ะ
สบายดีแล้วก็ ช่วยให้ลำไส้เราอะลูกขับถ่าย ได้ดีขึ้น แอปเปิลมีประโยชน์ไหมอองลี มีประโยชน์ยังไงลูก
อู้ทุกคนได้น้ำส้มเริ่มเยอะแล้ว
หวานอร่อยดีใช่ไหมลูก นี่คือแม่ซื้อมาจากแมคโครนะคะ นี่ ก็คืออันไหนที่เน่าเราก็ทิ้ง แม่ซื้อมาแล้วแม่ก็จะเอามาแช่เบกกิ้งโซดา
ทำไมแม่
เพื่อล้างยาฆ่าแมลงออก แล้วก็มาตากให้มันแห้งๆนิดนึง แล้วก็ให้พี่อองฟองมาคั้น ไม่รู้วันนี้จะได้กินไหมนะคะ กำลังเล่นอยู่
ไม่ได้เล่นบีบก่อนจะได้
นะคะ
จะได้ไม่ต้องบอกว่า ไม่ต้องบอกว่าต้องมาขดมันแน่นๆอีกมันก็ช้า
เหรอ ไหนลูก
อุ้ยสามคน
เขาหาปลาลูกชีวิตคนริมทะเลก็อย่างนี้ลูก ในน้ำมีปลาให้เรากินเราก็หาเอาประหยัด
วิถีชีวิตคน
อ่า ช่วยให้เราประหยัดด้วยอ่ะ ก็ให้หมุน ที่ให้คั้นแบบนี้ก็คือช่วยให้กล้ามแขนแข็งแรง กล้ามมัดมือแข็งแรง
ทุกคนดูนี่ วิธีการทำที่ง่ายที่สุด
เออ นี่ก็คือการเล่นแล้วนะคะ
เล่นตรงไหนดูดิ
ไก่กลับบ้านแล้วครับ มันค่ำแล้ว โอ้วิ่งอย่างไว เต้นไปด้วยน้ำส้มรอบนี้ ทั้งหวาน ทั้งมัน ทั้งนัวขี้มือค่ะ
เรื่องของพี่อีก
นัวกับของพี่ฟองค่ะน้ำส้มต้องอร่อยแน่เลยว่าเขามีความสุข เขาใส่อะไรลงไปคะองค์นี้ใส่อะไรลงไป ใส่ความสุขลงไปเหรอ โอ้ย น้ำลาย ย้อยลงมาแล้วค่ะน้ำลาย น้องดีกินเองนะแก้วนี้นะ ไม่ไหว
ไม่มีใครดีนะ แม่หล่นเอาไปหรือเปล่า
หืม ไม่หล่นเม็ดอ่ะ อ่ะเปรี้ยวไหม อันนี้ตัวเองกินเออเลยนะที่ตัวเองคั้นเนี่ย เข้าใจไหม อันนี้คือฝีมือเขาคั้นเอง เป็นไงบ้าง เปรี้ยวไหม อร่อยไหมอุ้ย <laughs> กินให้หมดตอนนี้ โอ้โห <laughs> คั้นเองกินเองอร่อยเนาะ อาบด้วยเหรอลี <laughs> โอ้ยเปียกหมดแล้วอ่ะ <laughs> โอเค แม่ซื้อมาจากแมคโครนะคะ ถุงหนึ่งเป็นส้มส้มคั้น ถุงหนึ่งก็ประมาณเจ็ดสิบบาท คั้นได้นี่เลยค่ะ สองขวด อันนี้คือเปลือกส้มที่เราคั้นเมื่อกี้นะคะ เราก็จะเอามาล้างน้ำให้น้องฟองล้างน้ำนิดนึง พอแล้วค่ะลูก เสร็จแล้วเดี๋ยวให้เขาไหลออกแค่นั้นพอ พอแล้วค่ะ ส่วนเปลือกส้มนี้เราก็จะไม่ทิ้งนะคะ จากที่แม่คั้นเมื่อกี้ น้ำกินได้ส่วนเปลือกเขาก็จะมีคุณสมบัติในการไล่ยุงนะคะ เราจะเอาไปตากแดดให้แห้ง แล้วก็นำไปเผา แล้วก็ถ้าเปลือกเขาแห้งแล้วเราก็จะเอามาขยี้ขยี้จนมีกลิ่นหอมระเหยออกมานะคะ ช่วยลดปริมาณยุงในบ้านได้เลยนะคะ เอาน้ำส้มไปใส่ตู้เย็นแล้วค่ะ ตู้เย็นนู้นลูกข้างหน้านู้นไม่ใช่ตู้เย็นตรงนี้
Lulu, skip to my loo, Lulu, skip to my loo, Lulu, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
อันนี้ไข่ไก่ครับที่แม่เตรียมไว้แม่จะทำไข่ปิ้งก็จะมีซอสมีพริกไทยแล้วก็อุปกรณ์มีกรรไกรมีที่คีบ แม่จะตัดไข่เป็นครึ่งนึงอย่างนี้นะ โอเคอันนี้คือแม่จะทำไข่ให้เป็นครึ่งนึงก่อนนะ แม่ก็จะค่อยๆเฉาะก่อน อ่าแล้วเราก็จะตัด
ตัดเลยเหรอคะคุณแม่
ใช่ เราจะตัดไข่ออกนะคะเปลือกไข่ออก
แล้วเราก็จะวางใช่ไหมคะ
ใช่เดี๋ยวเราจะเอาไปปิ้งแล้วก็ใส่เครื่องใส่ซอสใส่อะไรหกก็ไม่เป็นไรเนาะ เพราะเรา นี่ นี่คือไข่ของเรานะคะ จากที่ว่าวันนี้แม่จะปิ้งไข่ ใส่พริกไทยใส่หอมแล้วก็ใส่ซอสให้เด็กๆได้ลองชิมดูเป็นครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวเรารอให้สุกก่อนนะแล้วให้เด็กๆชิมกัน นี่ไข่ของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ที่คุณแม่ทำกับเด็กๆเมื่อกี้ก็คือไข่ปิ้ง ใส่พริกไทยใส่หอมแล้วเดี๋ยวก็ใส่ซอสเหยาะซอสนิดหน่อยแล้วก็กินได้เลย เดี๋ยวเราจะให้เด็กๆมากินกันนะคะว่าอร่อยหรือเปล่า
ใส่ซอสแบบ
อ่านี่พี่ฟองกำลังกิน อร่อยพี่ฟอง
พี่ยังไม่ได้กินเลย
พี่ฟองชิมสิ
สามปีผ่านไป
เอานี้ตักดีๆลูกเดี๋ยวร่วง
อุ้ย
เดี๋ยวกินโจ๊กกันนะเดี๋ยวแม่ทำโจ๊กให้กินอีกรอบนึง อันนี้คือกินแบบ ของว่าง เอาน้ำส้มไหม
เอาด้วยค่ะหนูอยากกินน้ำส้มพอดีเลยค่ะ
อันนี้คือน้ำส้มที่อองลีกับพี่อองฟองคั้นกับคุณแม่คั้นกัน
อิ่มแล้วค่ะ
อร่อยไหมลูก น้ำส้มอ่ะ
อยากกินอีก
อยากกินอีกเหรอ นี่ไง
อืมอืม
อันนี้ตักให้หมดสิลูกหมดไหมนี่ไงข้างในยังมีเยอะอยู่พี่ฟองควัดให้น้องหน่อยได้ไหม น้องอาจจะทำเองไม่ได้เออควัด
เอาให้ทำให้
อ่ากินน้ำส้มระวังหกใส่เสื้อนะจับดีๆลูก หลังจากที่เล่นมาอย่างสนุกสนานก็หิวโหยกัน อืม ใช่ไหม มันจะดับความคาวนิดหน่อยของไข่ได้ลูกน้องลีหายใจด้วยนะลูกของเราคือไม่ได้ใส่น้ำตาลไม่ได้ใส่อะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์โดยแท้จริงลูกคือมีประโยชน์ ประโยชน์เลยแหละ
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามช่องอองลีกับพี่อองฟองด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
เอาดีครับบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยลูกขอบคุณครับขอบคุณครับก่อนลูกวางแก้วลงแล้วก็ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
บ๊ายับายอร่อยไหมไข่อร่อยไหม
บ บ๊ายบาย อร่อย
โอเค
เยี่ยม
อืม